สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ ผมอยากชวนทุกท่านมาพูดคุยกันเรื่อง ธรรมะกับการเลี้ยงลูกให้เป็นคนดี เพราะการเลี้ยงลูกนั้นเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ ที่พ่อแม่ทุกคนต้องเรียนรู้และปรับใช้ ผมเชื่อว่าหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนา สามารถนำมาเป็นเข็มทิศชีวิตได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะในบทบาทของการเป็นพ่อแม่ ซึ่งเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุดบทบาทหนึ่งในชีวิต เรามาดูกันว่าหลักธรรมใดบ้าง ที่จะช่วยให้เราเป็นพ่อแม่ที่ดี และเลี้ยงลูกให้เติบโตเป็นคนดีของสังคม อริยสัจสี่กับการเลี้ยงดูบุตร หลักอริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธและมรรค ในแง่ของการเลี้ยงลูก เราต้องยอมรับว่าปัญหาในการเลี้ยงลูกนั้นมีอยู่จริง นี่คือทุกข์ไม่ว่าจะเป็นลูกดื้อลูกไม่เชื่อฟัง หรือลูกมีพฤติกรรมที่เราไม่เข้าใจ จากนั้นเราต้องวิเคราะห์หาสมุทัย หรือสาเหตุของปัญหา บางทีอาจมาจากการสื่อสารที่ไม่ดีพอ หรืออาจเกิดจากสภาพแวดล้อม หรือแม้แต่พฤติกรรมของเราเองที่เป็นแบบอย่างไม่ดี นิโรธคือการเล็งเห็นว่าปัญหานั้นแก้ไขได้ เราเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกสามารถเกิดขึ้นได้ และปัญหาทุกอย่างมีทางออก สุดท้ายคือมรรค หนทางแก้ไขปัญหา ซึ่งอาจรวมถึงการปรับเปลี่ยนวิธีการสื่อสาร การสร้างความเข้าใจ การใช้เหตุผลแทนอารมณ์ และการเป็นแบบอย่างที่ดี เมื่อเราใช้หลักอริยสัจสี่ เราจะแก้ปัญหาได้อย่างเป็นระบบ โดยไม่ใช้อารมณ์หรือความรู้สึกเป็นที่ตั้ง ทศพิธราชธรรมสำหรับครอบครัว ทศพิธราชธรรม เป็นหลักธรรมสิบประการสำหรับผู้ปกครอง พ่อแม่ก็คือผู้ปกครองของครอบครัว จึงสามารถนำมาปรับใช้ได้ ทานการให้ พ่อแม่ต้องรู้จักให้ทั้งวัตถุ และให้ความรัก ความเอาใจใส่ ให้โอกาสและให้อภัย ศีล การรักษากายวาจาให้เรียบร้อย เพราะลูกจะเรียนรู้จากการกระทำของพ่อแม่มากกว่าคำพูด ปริจาคะการเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อลูกและครอบครัว แต่ต้องไม่ลืมดูแลตัวเองด้วย อาชวะความซื่อสัตย์ ความจริงใจ ไม่หลอกลวงลูก สร้างความไว้วางใจ มัทวะความอ่อนโยน พูดจาด้วยความนุ่มนวล ไม่ตวาดหรือใช้ความรุนแรง ตปะ ความเพียรอดทนต่อความยากลำบากในการเลี้ยงลูก ไม่ท้อถอย อักโกทะ ไม่แสดงความโกรธ ควบคุมอารมณ์ได้ แม้ในยามที่ลูกทำให้โกรธ อวิหิงสาไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายทั้งทางกายและจิตใจ ขันติความอดทน อดกลั้นต่อสิ่งยั่วยุต่างๆ อวิโรธนะความหนักแน่น ไม่วอกแวกไปตามกระแส มีหลักการในการเลี้ยงดู พรหมวิหารสี่กับการเลี้ยงดูลูก พรหมวิหารสี่ เป็นหลักธรรมที่ผมคิดว่าเหมาะที่สุดสำหรับพ่อแม่ เพราะเป็นธรรมะของผู้ใหญ่ใจดี เมตตาคือความรัก ความปรารถนาดี อยากให้ลูกมีความสุข เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่รักเพราะอยากได้อะไรตอบแทน กรุณาคือความสงสาร อยากช่วยให้ลูกพ้นทุกข์ เมื่อลูกมีปัญหาเราพร้อมช่วยเหลือ ไม่ใช่การทำให้ทั้งหมด แต่เป็นการสอนให้เขาแก้ปัญหาด้วยตัวเอง มุทิตาคือความยินดีเมื่อลูกประสบความสำเร็จ ไม่อิจฉาหรือน้อยใจ แม้ลูกจะเก่งกว่าเรา เราก็ยินดีและภูมิใจ อุเบกขาคือการวางใจเป็นกลาง ปล่อยให้ลูกเรียนรู้จากความผิดพลาด ไม่เข้าไปแทรกแซงจนเกินไป โดยเฉพาะเมื่อลูกโตขึ้น เราต้องให้อิสระในการตัดสินใจ แต่พร้อมให้คำแนะนำเมื่อจำเป็น การมีครบทั้งสี่ข้อนี้จะทำให้เราเป็นพ่อแม่ที่สมบูรณ์ ไม่รักมากเกินไปจนตามใจ และไม่เข้มงวดจนลูกอึดอัด ศีลห้าพื้นฐานของครอบครัวอบอุ่น ศีลห้าเป็นเหมือนรากฐานของความเป็นมนุษย์ที่ดี ที่เราควรปลูกฝังให้ลูกตั้งแต่เล็ก ข้อที่หนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ สอนให้ลูกมีความเมตตากรุณา เห็นคุณค่าของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นชีวิตเล็กหรือใหญ่ ข้อที่สองไม่ลักทรัพย์สอนให้ลูกมีความซื่อสัตย์ เคารพในทรัพย์สินของผู้อื่น รู้จักขอไม่หยิบฉวยของคนอื่น ข้อที่สามไม่ประพฤติผิดในกาม สำหรับเด็ก เราอาจสอนในแง่ของการเคารพร่างกายตนเองและผู้อื่น และเมื่อโตขึ้น คือการมีความรับผิดชอบในความสัมพันธ์ ข้อที่สี่ไม่พูดเท็จ สอนให้ลูกพูดความจริง ไม่โกหก ไม่พูดคำหยาบ ไม่นินทา ไม่พูดส่อเสียด เพราะคำพูดมีพลังมาก ข้อที่ห้าไม่ดื่มสุราและของมึนเมา สอนเรื่องการดูแลสุขภาพ การมีสติและการไม่ตกเป็นทาสของสิ่งเสพติดต่างๆ การสอนศีลห้าไม่ใช่การบังคับหรือขู่ว่าจะถูกลงโทษ แต่ควรอธิบายเหตุผล และที่สำคัญ พ่อแม่ต้องเป็นตัวอย่างที่ดี เพราะลูกจะเรียนรู้จากการกระทำของเรามากกว่าคำพูด สังคหวัตถุสี่กับการสอนลูกให้อยู่รวมกับผู้อื่น สังคหวัตถุสี่เป็นหลักธรรมที่ช่วยให้คนอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ซึ่งเป็นทักษะสำคัญที่ลูกควรมี ทานการให้ การแบ่งปันไม่เห็นแก่ตัว สอนให้ลูกรู้จักแบ่งปันของเล่นขนม หรือสิ่งของให้เพื่อน และเมื่อโตขึ้นคือการให้ความช่วยเหลือ ให้กำลังใจ หรือให้คำแนะนำ ปิยวาจา พูดจาไพเราะ สุภาพจริงใจ สอนให้ลูกพูดคำว่า ขอบคุณ ขอโทษ ไม่เป็นไร และใช้คำพูดที่สร้างสรรค์ ไม่พูดจาก้าวร้าว อัตถจริยา การประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ สอนให้ลูกช่วยเหลืองานบ้าน ช่วยเหลือผู้อื่น ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม สมานัตตา การวางตัวเสมอต้นเสมอปลายไม่ถือตัว ปฏิบัติกับทุกคนอย่างเท่าเทียม ไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนผู้ใหญ่หรือผู้น้อย หลักธรรมข้อนี้จะช่วยให้ลูกเป็นที่รักของผู้อื่น และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มงคล สามสิบแปด ประการ กับพัฒนาการของเด็ก มงคล สามสิบแปด ประการ เป็นหลักปฏิบัติเพื่อความเจริญในชีวิต เราสามารถเลือกมงคลที่เหมาะกับวัยของลูกมาสอนได้ สำหรับเด็กเล็ก เราอาจเริ่มจากการไม่คบคนพาล การคบบัณฑิต การบูชาคนที่ควรบูชา สอนให้ลูกเลือกคบเพื่อนที่ดี และเคารพผู้ใหญ่ที่มีความรู้ความสามารถ เมื่อเข้าวัยเรียนเราสอนความเป็นผู้ว่าง่าย ความเป็นผู้มีวินัย การฟังธรรม การศึกษาหาความรู้ เมื่อเป็นวัยรุ่นเราสอนการมีความอดทน การสำรวมระวัง การรู้จักพอประมาณ การรู้จักกตัญญู โดยค่อยๆสอนทีละข้อผ่านการปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่สอนเป็นทฤษฎี แต่ให้ลูกเห็นประโยชน์จากการปฏิบัติจริง อิทธิบาทสี่กับการปลูกฝังความสำเร็จ อิทธิบาทสี่เป็นหลักธรรมแห่งความสำเร็จ ที่จะช่วยให้ลูกประสบความสำเร็จในการเรียน และการทำงานในอนาคต ฉันทะ ความพอใจรักในสิ่งที่ทำ เราควรสังเกตว่าลูกชอบอะไร มีความถนัดอะไร แล้วส่งเสริม ไม่บังคับให้ทำในสิ่งที่เราอยากให้ทำ แต่ลูกไม่ชอบ วิริยะ ความเพียร ความขยัน สอนให้ลูกรู้จักมานะพยายาม ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรค แม้จะยากก็ต้องพยายาม จิตตะ ความตั้งใจ จดจ่อ มีสมาธิ สอนให้ลูกมีสมาธิในการทำงาน ไม่วอกแวก โดยเริ่มจากกิจกรรมที่ลูกชอบก่อน วิมังสา การไตร่ตรอง พิจารณา หาเหตุผล สอนให้ลูกคิดวิเคราะห์ ประเมินผลงานของตัวเอง และหาวิธีปรับปรุงให้ดีขึ้น หลักอิทธิบาทสี่นี้ จะช่วยให้ลูกเป็นคนที่ทำอะไรสำเร็จ ไม่ท้อถอยง่ายๆ และมีความสุขในการทำงาน กัลยาณมิตรธรรมเจ็ด เป็นคุณสมบัติของมิตรที่ดี ซึ่งในที่นี้พ่อแม่ควรเป็นกัลยาณมิตรของลูก ปิโย น่ารัก เป็นพ่อแม่ที่น่ารัก มีความอบอุ่น ให้ความไว้วางใจได้ ครุฑ น่าเคารพ คือมีความประพฤติที่น่านับถือ มีศีลธรรม ทำให้ลูกเกิดความเคารพนับถือ ภาวนีโย น่ายกย่อง มีความรู้ความสามารถ และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ วัตตารู้จักพูด ให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์ รู้จักชมเมื่อลูกทำดี และตักเตือนเมื่อทำไม่เหมาะสม วจนัคขโมอดทนต่อคำพูด รับฟังลูกอย่างตั้งใจ และไม่โกรธเมื่อลูกพูดในสิ่งที่เราไม่ชอบใจ คัมภีรันจะกระถังกัตตา แนะนำเรื่องลึกซึ้ง สามารถอธิบายเรื่องยากให้เข้าใจง่าย เช่นเรื่องศีลธรรม หรือเรื่องชีวิต โนจัตถาเนนิโยชเย ไม่แนะนำในเรื่องเหลวไหล ไม่ชักจูงไปในทางที่ผิด เมื่อพ่อแม่มีคุณสมบัติเหล่านี้ ลูกจะรักและเชื่อฟัง และพร้อมที่จะรับคำแนะนำจากเรา หลักไตรสิกขากับการพัฒนาเด็ก ไตรสิกขาหรือการศึกษาสามด้าน เป็นหลักในการพัฒนามนุษย์ให้ครบทุกด้าน ศีลคือระเบียบวินัย การควบคุมกาย วาจาให้เรียบร้อย เริ่มจากการฝึกให้ลูกมีระเบียบวินัยในการกิน การนอน การแต่งตัว การเก็บของตรงต่อเวลา สมาธิคือความตั้งมั่นของจิตใจ ฝึกให้ลูกมีสมาธิในการเรียน การทำงาน ไม่วอกแวกง่าย อาจเริ่มจากการนั่งสมาธิสั้นๆ หรือการทำกิจกรรมที่ต้องใช้สมาธิ เช่นวาดรูปต่อจิ๊กซอว์ ปัญญาคือความรู้ความเข้าใจ การคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล ฝึกให้ลูกช่างสังเกต ช่างคิด ช่างถาม และรู้จักไตร่ตรองก่อนตัดสินใจ ไตรสิกขานี้จะพัฒนาลูกให้เป็นคนดี มีจิตใจมั่นคง และมีปัญญา ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่จะทำให้ลูกประสบความสำเร็จ และมีความสุขในชีวิต การเลี้ยงลูกให้เป็นคนดี ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากจนเกินไป หากเรามีหลักธรรมเป็นเครื่องนำทาง สิ่งสำคัญที่สุด คือการเป็นแบบอย่างที่ดี เพราะลูกจะเลียนแบบพฤติกรรมของพ่อแม่ มากกว่าที่จะฟังคำสอน การสอนธรรมะให้ลูก ไม่ใช่การสอนทฤษฎี หรือบังคับให้ท่องจำ แต่เป็นการสอดแทรกในชีวิตประจำวัน ผ่านการปฏิบัติจริง และการอธิบายให้เห็นประโยชน์ ที่สำคัญพ่อแม่ต้องมีความอดทน เพราะการปลูกฝังคุณธรรมนั้น เหมือนการปลูกต้นไม้ ต้องใช้เวลาและการดูแลอย่างสม่ำเสมอ แต่เมื่อต้นไม้นั้นเติบใหญ่ ออกดอกออกผล ความสุขและความภาคภูมิใจที่ได้รับ จะคุ้มค่ากับความเหนื่อยยากทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ผมหวังว่าเนื้อหาวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกครอบครัว สวัสดีครับ